สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยก็ เดินบนคันนานะคะ แล้วก็มาพรวน มะเขือนะคะ ถกหญ้านิดหน่อย ก็นั่งดูทุ่งนา ตอนนี้ไปไหนก็ต้องระวังนะคะ ใส่หน้ากากแล้วก็ป้องกัน เพราะว่าเชื้อโรคอยู่รอบตัวเราเราไม่รู้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่แสดงอาการบางทีคนที่เราเดินสวนเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นนะ บางคนเขาก็เป็นแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกัน เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเป็นหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็มันต้องรอ แสดงอาการนะคะ นี่พี่ต้อยพาดูทุ่งนานี่ ปล่อยน้ำเข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมหมักฟางละ สักประมาณเขาก็จะแช่ฟางไว้เนี่ยค่ะ ให้เน่าเปื่อยหน่อย แล้วก็จะมาไถกลบ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เตรียม ลงนา ทำนาในคราวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ น้ำมาแล้ว มีเสียงคอรัสด้วยค่ะ คอรัสมาเต็มๆ ทั้งไก่ทั้ง <laughs> หมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยพาดูตรงนี้นะคะ นี่พี่ต้อยเจอเหมือนนกอะ นกไม่สบายแน่เลยอะ เดี๋ยวพี่ต้อยพาดูนก เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูนกกันค่ะ นกอะไรอะ นกเขาหรือเปล่า เนี่ยค่ะ คันนาโล่งเลย นกเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ อ้วนเชียวอ่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยให้ดูกล้วยหอมก่อน นี่กล้วยหอมพี่ต้อย กล้วยหอมมี5เครือนะคะ น้ำว้า1จะทันตรุษจีนหรือเปล่า หรือว่าจะเลยไม่ทันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันค่ะ นกเขาใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ต้อยไม่แน่ใจอ่ะ เนี่ย นกไม่สบายหรือเปล่า หรือโดนตัวอะไรกัด อ้วนนะคะ นกโดนตัวอะไรกัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ นกเขาอะ เดี๋ยวพี่ต้อยมา พี่ต้อยกลัวตก <laughs> เพราะมันเป็นคันนาลาดลงไปอะค่ะ เนี่ย เขาโดนหมากัดหรือเปล่า ไม่น่านะ ตัวใหญ่อะค่ะ นกอะไรเนี่ย ซูมดู ซูมดูหน่อยเดี๋ยวพี่ต้อยก็จะลงไป เขาอ้วนนะเดี๋ยวพี่ต้อยไปตามคนมาเอาไปเลยดีกว่า เขามีคนชอบเลี้ยงนกอยู่ ให้เขาไปดูเป็นนกเขาอะ แต่น่าจะไม่สบายนะ เดี๋ยวพี่ต้อยไปดูใกล้ๆก่อน นี่ค่ะเราลงมาดูใกล้ๆแล้วนะ นกเขาหน้าเลยดูคอเนี่ย เขาสวยนะ คอเขาจะมีลายขาว ขาวดำมาเหมือนสร้อยรอบคอเลย แต่ไม่สบายอะค่ะ อาจจะโดนอะไรกัด จุกกู จุกกรู อุ้ยมดขึ้นเขาแล้วอะค่ะ เนี่ยสงสารจังเลยอะ มดขึ้นแล้วอะ เดี๋ยวจะต้องไปตามคนมาเอาไป เนี่ย ก็เลยเจ็บอะสิ เนี่ยดู เดี๋ยวพี่ต้อยไปตามคนมาเอา นกไปก่อนนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ ดูแลสุขภาพนะเราจะสู้ไปด้วยกัน ต้อยใส่หน้ากากนะ <laughs> ใส่หน้ากากพูดอยู่ทุ่งนาแต่ไม่อยู่ใกล้นกอะค่ะพี่ต้อยก็เลยต้องใส่หน้ากาก ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก สู้โควิดไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวประมาณ กุมภานี่วัคซีนมาแต่เขาจะให้ หมอพยาบาลการทางการแพทย์ก่อน แล้วก็ ประมาณพฤษภาค่ะโควิดวัคซีนก็จะมาเต็มรูปแบบนะคะ พี่ต้อยไปเดินออกกำลังกายมาเหนื่อย <laughs> เจอนกพอดี นี่ค่ะ โอ้ยสงสารเขาจังเลยอ่ะ มดอ่ะ มาขึ้นเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้อยไป ตามคนมาก่อนนะโอเคบ๊ายบายไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ ดูแลสุขภาพ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปตามคนมาดูนกก่อน